สวัสดีค่ะ แม่เมย์มาแล้วค่ะสำหรับ อี พี ห้า นี้นะคะ เดาไม่ยากเลยว่าแม่เมย์จะมาสอนเรื่องอะไร เป็นการใส่ตัวอักษรนั่นเองที่เห็นอยู่นี้แหละค่ะ ใช่แล้วค่ะ ที่เห็นตัวอักษร pop up ขึ้นทั้งหลายเนี่ย เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ให้เขาได้ด้วยนะ โดยที่ทำให้คลิปของเราเนี่ยไม่ดูน่าเบื่อจนเกินไป แล้วจะบอกว่าใน KineMaster เนี่ยมีฟอนต์น่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ
เหมือนเดิมค่ะ พอเข้ามา KineMaster นะคะ ก็กดตรงเครื่องหมายบวกนั่นเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกเฟรมที่เป็น สิบหกต่อเก้า ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กดไปที่ Media และเลือกคลิปที่เราต้องการ เอามาทำใส่ตัวอักษรกันค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้แม่เมย์ต้องการจะใส่เหมือนปักหมุดว่าที่นี่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าแม่เมย์ทำยังไงบ้าง ให้กดไปที่แท็บ Layer ค่ะ แล้วเราก็จะเลือกคำว่า Text ค่ะ ตัว T นั่นแหละ สำหรับ อี พี นี้นะจะสอนแค่ตัวอักษรก่อนนะ สติกเกอร์อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะเป็น อี พี ถัดไปค่ะ พอกดเข้า Text แล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการจะใส่ไปเลยนะคะ อย่างครั้งนี้จะใส่คำว่าสนามบินสุวรรณภูมิ เสร็จก็กดโอเคค่ะ เราอาจจะยังไม่พอใจขนาดก็สามารถปรับลดได้นะคะ ที่สำคัญปรับฟอนต์และสีได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนฟอนต์กันดีกว่าค่ะ ก็กดไปที่สัญลักษณ์ A ใหญ่ A เล็กนี่แหละค่ะ ในนี้เนี่ยจะมีฟอนต์ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ ถ้าไม่พอใจสามารถกดดาวน์โหลดได้เพิ่มอีกค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย คือถ้าดูฟอนต์แล้วไม่ชอบนะคะ ก็ไปกดตัวรูปร้านค้านั่นแหละค่ะ ก็จะมีให้เลือกเลือกเป็นภาษาของเราก่อนนะ เห็นไหมภาษาไทยกดเข้าไปแล้วก็มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างที่แม่เมย์ใช้ก็คือหมาจ๋าค่ะ เป็นตัวอักษรที่ค่อนข้างน่ารักเลยค่ะ พอได้ฟอนต์ที่ต้องการแล้วนะคะ ก็กดจิ้มเลือกไปเลยค่ะ ตัวอักษรก็จะเปลี่ยนตามที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากนั้นถ้าอยากเพิ่มความแอนิเมชันแบบ pop up ขึ้นมาแบบไหนนะคะ เราก็เลือกไปตรงคำว่าแอนิเมชันค่ะ ซึ่งตัวแอนิเมชันเนี่ยเขามีทำได้ทั้ง สาม แบบเลยค่ะ ตอนเปิด ตอนระหว่าง แล้วก็ตอนปิดค่ะ ซึ่งก็จะเพิ่มลูกเล่นได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวมาลองใส่แอนิเมชันตอนเปิดเข้ามานะคะ ว่าแบบไหนถึงจะสวยค่ะ คิดว่าเลือกได้แล้วนะคะ น่าจะเป็นตัว Enter Slide Right นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าเป็นตัวแอนิเมชันที่ใส่ระหว่างทาง แล้วก็ตอนจบเลือกเป็นอะไร แล้วก็จะได้ดูสรุปโดยรวมนะคะ รวมทั้งการเปลี่ยนสีด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูการเปลี่ยนสีบ้างนะคะ บางครั้งเนี่ยตัวสีเนี่ยมันอาจจะกลืนกับภาพไปนิดนึงนะคะ ก็กดไปตัวแถบสีขาวนั่นแหละค่ะ แล้วก็เลือกสีได้ สามารถเลือกให้เป็น transparent ได้ด้วยนะคะ ถ้าเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นมี option ต่างๆนะคะ เช่นการจัดวางแบบชิดซ้าย ชิดขวา หรือเอาไว้ตรงกลาง หรือแม้แต่การทำ outline นะคะ ซึ่งเราสามารถเห็นไหมคะ ทำเป็นแบบตัวเข้มๆตรงขอบอะไรเงี้ยได้ หรือว่าจะเปลี่ยนสีเพื่อตัดให้มันดูโดดเด่นมากขึ้นค่ะ ยังมีลูกเล่นอื่นๆอีกนะคะ เช่นการทำเงาจากพื้นหลังนะ หรือว่าทำ glow glow คือสีแสงสว่างๆหน่อย หรือจะวาง background ไว้ด้านหลังของคำก็ได้ค่ะ
น่ารักเลยใช่ไหมคะสำหรับการใส่ตัวหนังสือเข้าไปในคลิป คือบางครั้งเนี่ยเราจะต้องใส่เข้าไปเพื่อให้เป็นซับไตเติลเอยหรือแม้แต่เหมือนเราต้องการเน้นคำคำนั้นขึ้นมาค่ะในคลิป ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ดูจะได้แบบเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังสื่อสารมากขึ้น หรือแม้แต่เพิ่มลูกเล่นแบบตัวหัวเราะฮ่าอะไรเงี้ยเออหรือแม้แต่แบบแอบคิดอะไรอยู่ในใจแต่ไม่โพสต์ขึ้นมาเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี หก นะคะ เราจะเริ่มมาใส่พวกเสียงแล้วก็รูปภาพ insert ขึ้นนะคะ เพื่อทำให้คลิปดูน่าสนใจมากขึ้นค่ะ ตามไปเลย